กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะสำหรับคลิปนี้ผมยำสู่เรื่องราวของมือกีตาร์ฆ่านักร้องกันเพื่อนเป็นแค่ตัวสำรองแต่อยากเป็นตัวจริง เมื่อความจริงนั้นป้าดูไงไม่ใช่นะปรากฏ ใครเล่าคนผิดปิดบัง ด้วยรักที่มักหลอกลวง แต่ความจริงนั้นวันหนึ่ง เห็นภาพตำตาก็ยัง ตีหน้าไม่ใส่ใจจะร้องทำไมร้องไปเรื่อยพี่ลี่ก็มากันเพื่อนเสียงแหบเสียงแห้งกันเลยทีเดียว ขอน้ำมะนาวสักแก้วถ้าไม่ได้น้ำมะนาวก็ขอมาสักตัวเออพูดไปเรื่อยนะยอกยอกมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งเธอชื่อว่ารัชดากันเพื่อนชื่อเล่นว่ามดผมขอเรียกสั้นๆว่ามดก็แล้วกันอายุ สี่สิบสาม ปี เธอเองเป็นสาวสวยหน้าตาดีนมประมาณ สี่ร้อยซีซีกันเพื่อนทรงแม่บ้านแม้ว่าเธอจะอายุ สี่สิบสาม ปี มีสวดมีทรงหน้าตาดีกันเพื่อนตรงนี้ถือว่าสวยงามตามท้องเรื่องกันเลยทีเดียว ตัวของมดเองนะเธอเป็นนักร้องอิสระกันเพื่อนกลางวันเธอจะขายของกลางคืนเธอจะรับงานร้องเพลงกันเพื่อน ตัวของมดไม่ใช่คนตัวเปล่าเล่าเปลือยเธอมีสามีอยู่หนึ่งคนมีลูกสองคนกันเพื่อน คนแรกเป็นเด็กผู้ชายอายุ สิบแปด ปีกันเพื่อนเป็นลูกกับสามีเก่า ส่วนคนที่สองอายุเจ็ดขวบเป็นเด็กผู้หญิงกันเพื่อนเป็นลูกกับสามีคนปัจจุบันกันเพื่อน ตัวของมดย้อนกลับไปเมื่อประมาณสามปีที่แล้วเธอไปคบหากับผู้ชายคนหนึ่งคนคนนี้ชื่อว่าวุฒิพงษ์กันเพื่อนชื่อเล่นว่าล่าอายุห้าสิบปี เขาเองเป็นมือกีตาร์กันเพื่อนอยู่ในวงเดียวกันกับมดกันเพื่อน ดีดกีตาร์ไปมาตรงนี้เองมีการ scratch แผ่นกันกันเพื่อนสองคนนี้คบหากันเป็นข้อมูลบางๆจากคนในวงกันเพื่อน มีการแจกจ่ายความเสียวซ่านให้กันกันเพื่อน มีการยกล้อยกซดเป็นความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกันเพื่อนคบหากันแบบบางๆ แต่คนในครอบครัวของมดไม่รู้กันเพื่อน เนื่องจากว่าเวลาเธอกลับบ้านมาตรงนี้เธอไม่ได้เปิดตัวผัวใหม่ให้ไม่ใช่นะไม่ได้เปิดตัวกิ๊กเธอกันเพื่อน เธอเองก็คบหากับกิ๊กนั่นก็คือล่าอยู่แค่ในวงกันเพื่อน คนในวงรู้เท่านั้น ตรงนี้เองเป็นข้อมูลที่คนในวงให้มากันเพื่อน หลังจากเกิดเหตุ คนในครอบครัวอาจจะไม่รู้กันเพื่อนเพื่อนจะเชื่อฝั่งไหน อันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของเพื่อนๆ เนื่องจากว่าคนในครอบครัวของมดยืนยันว่าตัวของมดไม่นอกใจ แต่คนในวงยืนยันว่าตัวของมดมีคนใหม่กันเพื่อน หลังจากสองคนนี้คบหากันนั่นก็คือมดกับล่ากันเพื่อน ตรงนี้เองความสัมพันธ์แรกๆมันก็ดี แต่ตอนหลังมาตัวของล่าเปิดตัวเอียดอากันเพื่อนอยากจะเป็นตัวจริงซะงั้นกันเพื่อน เวลาตัวของมดไปร้องเพลงกลางคืนตรงนี้เองก็จะมีลูกค้ามาติดพัน ตัวของล่าก็จะแสดงตัวเหมือนเป็นผัวเหมือนเป็นแฟนกันเพื่อนไปหึงหวงตัวของมดตัวของมดก็เริ่มเบื่อหน่ายกันเพื่อน เริ่มตีตัวออกห่างกันเพื่อน แถมตอนหลังมาตัวของล่าเป็นโรคลายกันเพื่อน เขาเองเป็น เอช ไอ วี หรือว่าโรคเอดส์กันเพื่อน แถมเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย เอดส์ก็มามะเร็งก็ถามหากันเพื่อนพร้อมจะลาโลกได้ทุกเมื่อ ตัวของมดก็เลยยกมือ bye bye ตัวของล่ากันเพื่อนพอกันทีสำหรับตัวของล่าหึงหวงก็พอแรงแล้วแถมเป็นโรคร้ายกันเพื่อน ตรงนี้เองก็เลยสร้างความไม่พอใจให้กับล่ากันเพื่อน เกิดความโกรธความแค้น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 แม้ไม่ใช่ป๊อปสยามตรงนี้เขาก็แค้นกันเพื่อน สุดท้ายท้ายสุดความอีลุงตุงนางความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจบด้วยความตายกันเพื่อน ในวันที่ สิบ มิถุนายนปีพศ สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด กันเพื่อนช่วงประมาณแปดโมงเช้ากลางวันแสกๆกันเพื่อนตัวของล่าเขาไปกินเหล้ามากันเพื่อนตรงนี้เติมใจเติมแรงกันเพื่อนหรือว่าเติมความแค้นอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเขาตัดสินใจกันเพื่อนบุกมาที่บ้านของมดกันเพื่อนตัวของล่าไม่ได้มาตัวเปล่าเล่าเปลือยเขามาพร้อมกับอาวุธมีดปลายแหลมความยาวประมาณสามสิบเซนกันเพื่อนเป็นมีดทำครัวพกมาด้วยกันเพื่อนหลังจากนั้นเขามาจอดรถบริเวณหน้าบ้านของมดกันเพื่อนซึ่งมดเองเขาจะเปิดร้านขายของชำอยู่บริเวณหน้าโรงเรียนแถวแถวบ้านของเขากันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของล่ากันเพื่อนไม่พูดพร่ำทำเพลงหมวกกันน็อกก็ไม่ได้ถอดกันเพื่อนเดินปรีเข้าไปหาตัวของมดซึ่งอยู่ในร้านค้ากันเพื่อนร้านขายของชำของเขาปรากฏว่าตัวของมดกันเพื่อนเห็นตัวของล่าเขารู้ได้ทันทีว่าความตายกำลังถามหาความชิบหายกำลังมาเยือนกันเพื่อนตัวของมดก็เลยตัดสินใจกันเพื่อนสับตีนแตกใส่เกียร์หมาวิ่งโวยวายออกมาจากร้านค้าช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยจังหวะนั้นเองแถวนั้นไม่ค่อยมีคนกันเพื่อนตัวของมดก็เลยตัดสินใจวิ่งหนีไปในบ้านชาวบ้านกันเพื่อนปรากฏว่าบ้านหลังนั้นไม่มีคนกันเพื่อนตัวของล่ามันก็เลยตามไปทันกันเพื่อนหลังจากนั้นมันก็แจกจ่ายความเจ็บปวดให้กับมดกันเพื่อนเป็นการล็อกคอแทงข้างหลังกันเพื่อนเสียงมีดกระซวกเข้าไปในร่างของมดสามสิบแผลกันเพื่อนชึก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 ลักษณะเป็นแบบนั้นไปเรียกว่าพรุนทางล่างกันเพื่อนตัวของมดล้มฟุบไปร้องด้วยความเจ็บปวดกันเพื่อนเอ้ยเอ้ยเอ้ยปล่อยปล่อยปล่อยลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนจังหวะนั้นเองมีพลเมืองดีกันเพื่อนเขาได้ยินเสียงมดร้องด้วยความเจ็บปวดเขาก็เลยมาชะเง้อดูกันเพื่อนเขาอยู่แถวนั้นเขาอยู่บ้านใกล้ๆกันเพื่อนทำหัวพุบพับพุบพับอยู่บริเวณหน้าบ้านกันเพื่อนตัวของล่ามันเห็นเข้ากันเพื่อนมันก็เลยเปลี่ยนเป้าหมายกันเพื่อนตัดสินใจละมือจากตัวของมดซึ่งตอนนั้นหายใจรวยรินเต็มไปด้วยบาดแผลตามร่างกายกันเพื่อนตัวของล่าตัดสินใจไล่ล่าพลเมืองดีกันเพื่อนไอชิบหายกูอยู่ไม่ได้แล้วกันเพื่อนพลเมืองดีนึกในใจหลังจากนั้นเขาก็สับตีนแตกใส่เกียร์หมากันเพื่อนปีนข้ามกำแพงบ้านเขาไปประตูประตูไม่เปิดกันเลยทีเดียวพอตัวของล่าไล่ล่าไปอยู่สักพักหนึ่งตรงนี้เองเขาไล่ไม่ทันกันเพื่อนเขาก็เลยตัดสินใจขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปมอบตัวกันเพื่อนเป็นจุดจบของล่ามอบตัวรับจบรับเจ็บให้กับเหตุการณ์ครั้งนี้ส่วนตัวของมดเองกันเพื่อนหลังจากล่าหนีไปตรงนี้เองก็มีการโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจโทรแจ้งกู้ภัยทันทีที่กู้ภัยมาก็พยายามปฐมพยาบาลพยายามยื้อชีวิตตัวของมดกันเพื่อนแต่ตัวของมดทนพิษบาดแผลไม่ไหวถูกแทงสามสิบแผลใครมันจะทานทนกันเพื่อนตัวของมดจากโลกนี้ไปอย่างไม่มีวันกลับสังเวยชีวิตให้กับความรักครั้งนี้กันเพื่อนเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะสรุปเรื่องราวของมือกีตาร์ฆ่านักร้องเรื่องราวนี้จะมีที่มาที่ไปยังไงบทสรุปสุดท้ายตัวของล่าถูกแจ้งข้อหาอะไรบ้างคลิปนี้มีคำตอบมาฟังเรื่องราวของล่ามือกีตาร์ที่เป็นตัวสำรองแต่อยากเป็นตัวจริงเรื่องนี้กันเลยครับผมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณหน้าโรงเรียนพินพลรากันเพื่อนตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านวังทองตำบลวังทองอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกกันเพื่อนมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่ามดกันเพื่อนชื่อจริงๆก็คือนางสาวรัชดาทองปิ่นอายุสี่สิบสามปี ผมขอเรียกสั้นๆว่ามดก็แล้วกันกันเพื่อน เธอเองเป็นสาวสวยหน้าตาดีกันเพื่อนมีหุ่นมีทรงมีองค์มีเอวกันเพื่อนนมประมาณสี่ร้อยซีซีหน้าตาน่ารักกันเพื่อนแม้ว่าเธอจะอายุสี่สิบปีแต่ตรงนี้สวยสมวัยกันเพื่อนตัวของมดเองเธอไม่ใช่คนตัวเปล่าเล่าเปลือยกันเพื่อนก่อนหน้านั้นเธอแต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าต่ายอายุห้าสิบปีสองคนนี้อยู่กินกันมาประมาณสิบปีมีลูกด้วยกันหนึ่งคนกันเพื่อนเป็นเด็กผู้หญิงวัยกำลังน่ารักเจ็ดขวบด้วยกันกันเพื่อนแถมจดทะเบียนสมรสด้วยกันตัวของมดก่อนหน้านั้นเขามีผัวมาก่อนแล้วกันเพื่อนเป็นแม่ไม้ทรงเครื่องมีลูกกับผัวเก่าอีกหนึ่งคนอายุสิบแปดปีเป็นเด็กผู้ชายกันเพื่อนตัวของมดกับต่ายสามีของเธอไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันกันเพื่อนสามีของเธอทำงานต่างจังหวัดกันเพื่อนนานๆจะกลับมาทีส่วนตัวของมดเองก็มีอาชีพหลายอย่างกันเพื่อนเธอเองเป็นแม่ค้าขายของหน้าโรงเรียนส่วนกลางคืนเองเธอก็รับจ็อบเป็นนักร้องกันเพื่อนเป็นนักร้องเสียงดีอยู่ในพื้นที่เป็นนักร้องอิสระกันเพื่อนร้องเพลงตามร้านอาหารร้องเพลงตามรถแห่แล้วแต่ใครจะจ้างแล้วแต่ใครจะเชิญไปกันเพื่อนทีนี้ย้อนกลับไปเมื่อประมาณสามปีที่แล้วกันเพื่อนตัวของมดไปร้องเพลงในร้านอาหารแห่งหนึ่งก็ไปเจอเข้ากับผู้ชายคนหนึ่งกันเพื่อนคนคนนี้ชื่อว่าลากันเพื่อนชื่อจริงๆก็คือนายวุฒิพงษ์นิมมานกันเพื่อนอายุห้าสิบปีผมขอเรียกสั้นๆว่าล่าก็แล้วกันกันเพื่อนตัวของล่าเป็นมือกีตาร์กันเพื่อนแถมร้องเพลงได้อีกต่างหากกันเพื่อนดีดกีตาร์ก็ดีเอาก็เก่งไม่ใช่นะดีดกีตาร์ก็ดีร้องเพลงก็เป็นกันเพื่อนสองคนนี้ก็เลยพูดคุยกันกันเพื่อนหลังจากนั้นก็มีการสานสัมพันธ์ลึกกันกันเพื่อน something จริงกับเบลกันกันเพื่อนเป็นข้อมูลบางๆจากเพื่อนร่วมวงเพื่อนร่วมวงของล่าให้ข้อมูลแบบนี้หลังจากเกิดเหตุกันเพื่อนว่าตัวของมดกับล่าคบหากันกันเพื่อนแม้ไม่ได้ออกนอกหน้านอกตาแต่คนในวงรู้กันเพื่อนว่าสองคนนี้พากันขึ้นสวรรค์อองลองอองลองมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันกันเพื่อนสองคนนี้คบหากันแรกๆก็ไม่มีปัญหากันเพื่อนแต่ตอนหลังมาตัวของล่ากันเพื่อนออกอาการลูกหึงลูกหวงเนื่องจากว่าตัวของมดเขาเป็นสาวสวยหน้าตาดีกันเพื่อนเวลาเขาไปร้องเพลงก็จะมีชายหนุ่มมาติดพันมีชายหนุ่มมาพูดมาคุยกันเพื่อนตัวของล่าก็จะแสดงตัวกันเพื่อนเหมือนว่าเป็นผัวเหมือนว่าเป็นตัวจริงกันเพื่อนเคยฟุดฟัดฟุดฟัดใส่ลูกค้าเหมือนกันกันเพื่อนคนในวงต้องคอยเตือนสติบอกไอ้ล่ามึงแค่ตัวสำรองมึงไม่ใช่ตัวจริงอย่าแสดงตัวเยอะเกินไปต้องคอยตบบ่าล่าเบาๆกันเพื่อนบอกให้ใจเย็นๆอย่าแสดงตัวกันเพื่อนลักษณะแบบนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วกันเพื่อนพอตัวของล่าเป็นแบบนี้ก็สร้างความเบื่อหน่ายให้กับมดกันเพื่อนไอชิบหายกูให้เป็นแค่ตัวสำรองมึงอยากเป็นตัวจริงตัวของมดก็เลยตีตัวออกห่างกันเพื่อนเริ่มห่างเหินกันประมาณ ห้าหก เดือนที่ผ่านมากันเพื่อนทีนี้ตัวของล่านอกจากความสัมพันธ์ของเขากับมดจะไม่ค่อยสู้ดีแล้วเริ่มระหองระแหงกันปรากฏว่าเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเขามีอาการแปลกๆในร่างกายของเขากันเพื่อนเขาก็เลยไปตรวจดูพบว่าตัวของเขาเป็นโรคเอดส์กันเพื่อนหรือว่าเชื้อ เอช ไอ วี มีในร่างกายของเขากันเพื่อนหมอตบบ่าเบาๆบอกว่าตัวของล่าเป็นเอดส์กันเพื่อนไอชิบหายไปติดใครมาตรงนี้ไม่แน่ใจกันเพื่อนนอกจากนี้หมอยังบอกให้เขาทำใจกันเพื่อนบอกว่าเขาเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายอีกต่างหากกันเพื่อนพร้อมจะลาโลกได้ทุกเมื่อกันเพื่อนทำให้ตัวของล่ารู้สึกชีช้ำกระหล่ำปีกันเพื่อนกิ๊กก็ตีจากแถมเป็นโรคร้ายอีกต่างหากกันเพื่อนมันคงไม่มีอะไรเลวร้ายมากไปกว่านี้กันเพื่อนความรักพังทลายแถมตัวเองก็จะตายไปกันเพื่อนสุดท้ายและสุดตัวของล่าก็เลยตัดสินใจชำระแค้นกันเพื่อนผมก็ไม่แน่ใจว่ามันแค้นอะไรนักหนาแค้นที่ตัวของมดตีตัวออกห่างหรือว่าแค้นที่ตัวของมดรับไม่ได้ที่มันเป็นโรคร้ายอันนี้ผมไม่แน่ใจ แต่สุดท้ายท้ายสุดเรื่องราวนี้จบด้วยความตายกันเพื่อน ในวันที่ สิบ มิถุนายนปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันเพื่อน ช่วงเวลาประมาณ แปดนาฬิกากันเพื่อนกลางวันแสกๆกันเลยทีเดียว ตัวของล่ากันเพื่อนตัดสินใจขี่รถมอเตอร์ไซค์คันเก่งคันเก่าของเขากันเพื่อนใส่หมวกกันน็อกมาอย่างดี บิดดังแง้นแง้นแง้นมาที่บ้านของมดกันเพื่อน จังหวะนี้เองเขาไม่ได้มาตัวเปล่าเล่าเปลือย เขาพกมีดปลายแหลมมาด้วยกันเพื่อนความยาวประมาณ สามสิบ เซนเป็นมีดทำครัว เตรียมการมาอย่างดีเพื่อมาชำระแค้นครั้งนี้กันเพื่อน ทันทีที่ตัวของล่ามาถึงบ้านของมดกันเพื่อน ตอนนั้นเองมดกำลังนั่งขายของอยู่บริเวณหน้าโรงเรียน ตัวของมดก็นั่งอยู่ในร้านอยู่คนเดียวเปล่าเปลี่ยวเดียวดายกันเพื่อน จังหวะนี้เองตัวของล่ากันเพื่อนไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเพื่อน ตัดสินใจจอดรถมอเตอร์ไซค์กันเพื่อน หลังจากนั้นก็เดินปรีเข้าไปในร้าน หมวกกันน็อกก็ไม่ถอดกันเพื่อน ชักมีดออกมาตรงนี้เองตัวของมดเห็นเข้ากันเพื่อน เห็นว่าตัวของล่ามาพร้อมกับมีด เขารู้ได้ทันทีว่าความชิบหายจะมาเยือนความตายจะถามหากันเพื่อน ตัวของมดก็เลยตัดสินใจกันเพื่อนวิ่งหนีออกจากร้านค้าของตัวเองกันเพื่อนพร้อมกับร้องโวยวายช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยวิ่งหนีไปเรื่อยๆกันเพื่อน จังหวะนี้เองตัวของล่ากันเพื่อนไม่ลดลาวาศอกวิ่งตามมาติดๆตัวของมดไม่รู้จะทำยังไงกันเพื่อนมันจวนตัวมันจวนใจกันเพื่อนเขาก็เลยตัดสินใจวิ่งเข้าไปในบ้านคน เดชะบุญไม่ช่วยโชคไม่อำนวยกันเพื่อน ปรากฏว่าบ้านหลังนี้ไม่มีคนกันเพื่อน เปิดประตูไว้เฉยๆแต่ไม่มีคนในบ้าน ตัวของมดวิ่งเข้าไปในบ้านตัวของล่าตามไปทันพอดีกันเพื่อน หลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ร้ายๆขึ้นกับมดกันเพื่อน ตัวของล่าตัดสินใจกันเพื่อนล็อกตัวของมดข้างหลังกันเพื่อน หลังจากนั้นเขาก็แจกจ่ายความเจ็บปวดให้กับมดกันเพื่อน ใช้มีดกระซวกจ้วกแทงไปที่แผ่นหลังของมดกันเพื่อน เสียงดังสนั่นหวั่นไหวลั่นหน้าโรงเรียนกันเลยทีเดียวกันเพื่อนฉึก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 เป็นลักษณะนั้นไปกระซวกจ้วกแทงไปสามสิบแผลกันเพื่อน เรียกว่าพุนทั้งล่างทั้งแผ่นหลังกันเลยทีเดียวกันเพื่อน จังหวะนี้เองกันเพื่อนมีพลเมืองดีกันเพื่อนเขาอยู่ใกล้ๆตรงนั้นเองเขาได้ยินเสียงมดร้องกันเพื่อนวิ่งโวยวายมาแต่ไกลเขาก็เลยตัดสินใจมาชำเลืองดูกันเพื่อน เกิดอะไรขึ้นในบ้านหลังนี้กันเพื่อนได้ยินเสียงคนร้องวิ่งมาขอความช่วยเหลือพลเมืองดีรายนี้ก็เลยตัดสินใจมาดูกันเพื่อนโผล่หน้าผุบผับผุบผับอยู่บริเวณหน้าบ้านกันเพื่อนในจังหวะนั้นเองตัวของมดกันเพื่อนก็ร้องด้วยความเจ็บปวดโอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยพอเธอพอเธอช่วยด้วยช่วยด้วยพอเธอพอเธอสลับกันไปมากันเพื่อนพลเมืองดีรายนี้เขาก็เลยตะโกนกันเพื่อนบอกว่าพอได้แล้วพอได้แล้วเฮ้ยมึงทำอะไรทำอะไรลักษณะเป็นแบบนั้นไปหลังจากนั้นตัวของล่ากันเพื่อนตัดสินใจละมือจากมดกันเพื่อนตรงนี้เองเปลี่ยนเป้าหมายใหม่เป็นพลเมืองดีกันเพื่อนหันหน้าฝับกันเลยทีเดียวมาที่ตัวของพลเมืองดีกันเพื่อนกะจะเล่นพลเมืองดีซะแล้วสำหรับไอ้ล่ากันเพื่อนหลังจากนั้นตัวของไอ้ล่ากันเพื่อนมันก็ทิ้งร่างของมดไว้ในบ้านกันเพื่อนหลังจากนั้นมันก็ออกไล่ล่าพลเมืองดีกันเพื่อนเอามีดไล่กระซวกจ้วกแทงพลเมืองดีเห็นท่าไม่ดีเห็นท่าไม่ไหวกันเพื่อนตัดสินใจสับตีนแตกใส่เกียร์หมาร้องโวยวายกันเพื่อนเฮ้ยไอ้ชิบหายกูมาช่วยกูมาช่วยกูมาห้ามมึงจะมาไล่กูทำไมลักษณะเป็นแบบนั้นไป หลังจากนั้นพลเมืองดีกันเพื่อนตัดสินใจปีนข้ามกำแพงบ้านกันเพื่อนประตูประตูไม่เปิดกันเลยทีเดียว ปีนเข้าไปในบ้านตัวเองกันเพื่อนประหืดประหอบ จังหวะนี้เองตัวของไอ้ล่ากันเพื่อนมันลดราวาศอกกันเพื่อน หลังจากมันไล่ล่าพลเมืองดีไม่สำเร็จ ตรงนี้เองมันก็เลยตัดสินใจขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปมอบตัวที่สภ.วังทองกันเพื่อนขี่รถไปเท่ๆพร้อมกับมีดแล้วก็ไปหาตำรวจ แล้วบอกว่าผมเพิ่งฆ่าคนมากันเพื่อนนี่ก็คือจุดจบของไอ้ล่า ในระหว่างนี้เองกันเพื่อนพลเมืองดีเห็นคนร้ายหนีไป เขาก็เลยปีนบ้านออกมาอีกหนึ่งรอบกันเพื่อน จังหวะนี้เองเขาตัดสินใจโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.วังทองโทรแจ้งกู้ภัย ทันทีที่กู้ภัยมาตอนนั้นเองตัวของมดกันเพื่อนนอนหายใจโรยรินสายตาของเขาเริ่มปิดลงกันเพื่อน กู้ภัยก็พยายามปฐมพยาบาลกันเพื่อนทำ ซี พี อาร์ พยายามยื้อชีวิตตัวของมด แต่สุดท้ายท้ายสุดบาดแผลมันเยอะเกินไปกันเพื่อนตัวของมดทนพิษบาดแผลไม่ไหว เขาเสียชีวิตในเวลาต่อมาสังเวยให้กับความรักร้าวครั้งนี้กันเพื่อน ตัวของมดจากโลกนี้ไปอย่างไม่มีวันกลับกันเพื่อน หลังจากนั้นก็มีการโทรแจ้งญาติของมดกันเพื่อนนั่นก็คือสามีกันเพื่อน ตัวของตายมาถึงที่เกิดเหตุ ถึงกับร่ำไห้น้ำตาหลั่งลินกันเพื่อน วิ่งเข้าไปกอดร่างของมดที่ไร้วิญญาณกันเพื่อนร่ำไห้ปานจะขาดใจตายกันเลยทีเดียวกับการสูญเสียภรรยาอันเป็นสุดที่รักครั้งนี้กันเพื่อน ในจังหวะนี้เองหลังจากล่าไปมอบตัวเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการลงบันทึกจับกุมกันเพื่อน หลังจากนั้นก็มีการสอบปากคำถามหาแรงจูงใจกันเพื่อน ตัวของล่าเขาก็บอกเพียงสั้นๆว่าเขาถูกหลอกให้ลากันเพื่อน หลอกให้รักให้รออยู่ให้จะร้องทำไมร้องอีกแล้วกันเพื่อน ตัวของล่าเขาบอกว่าเขารักมดหมดหัวใจกันเพื่อน แต่มดเองมาหลอกมาต้มเขากันเพื่อน บอกว่ามีการยืมเงินเขาไปหลายหมื่นบาท หลอกเอาเงินเขาอีกต่างหากกันเพื่อน เขาพยายามหึงหวงแต่ตัวของมดตีตัวออกห่าง จังหวะนี้มันรับไม่ได้เกินจะทนกันเพื่อน แถมเขาเป็นโรคร้ายไม่มีอะไรจะเสีย เขาก็เลยตัดสินใจจบเรื่องนี้ด้วยความตายของมดกันเพื่อน ส่วนตัวของเขาก็น่าจะใช้ชีวิตได้อีกไม่นานกันเพื่อน หลังจากนั้นเขาก็คงตายตามมดไปกันเพื่อน นี่ก็คือคำรับสารภาพสั้นๆจากล่ากันเพื่อน หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการตบบ่าเขาเบาๆกันเพื่อน พร้อมกับแจ้งข้อหากับล่าสองข้อหาด้วยกันกันเพื่อน หนึ่งก็คือฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนกันเพื่อน เหตุผลที่โดนข้อหานี้ เนื่องจากว่ามีการเตรียมอาวุธมามีการวางแผนมากันเพื่อนมาตราสองแปดเก้า อัตราโทษก็คือประหารชีวิตสถานเดียวกันเพื่อน สองก็คือพรบอาวุธกันเพื่อน ตรงนี้เองเขาพกมีดมาในที่สาธารณะเป็นโทษปรับ หนึ่งพัน บาทกันเพื่อน ข้อหานี้ตัดทิ้งไปได้เลย เอาแค่ข้อหาแรกก็พอกันเพื่อน หลังจากนี้ไปตัวของล่าก็ต้องจอรีเข้าไปชดใช้เวรกรรมอยู่ในเรือนจำกันเพื่อน เป็นโรคร้ายแบบนี้บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบกันเพื่อน อยู่ได้ไม่เกิน สองสาม ปีตายแน่นอนกันเพื่อน เหตุผลที่ผมบอกแบบนี้ไม่ได้แช่งเขากันเพื่อน เนื่องจากว่าในเรือนจำหมอไม่มียาไม่พอกันเพื่อน ยิ่งป่วยเป็นโรคร้ายแรงแบบนี้ตีตั๋วยาวๆกันเพื่อน ออกมาอีกทีเป็นกระดูกแน่นอน ชดใช้เวรกรรมที่เกิดขึ้นตายตกตามกรรมกันเพื่อน นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลที่ผมนำมาสรุปให้ฟังเป็นจุดจบของรักร้าวกันเพื่อน จบด้วยโศกนาฏกรรมมีคนตายกันเพื่อน คนหนึ่งตายจากไปส่วนคนหนึ่งก็ติดคุกไม่นานก็คงตายตามไปกันเพื่อน ฟังไว้เป็นอุทาหรณ์ฟังไว้สอนใจกันเพื่อน ไม่รักอย่าหลอกไม่บอกอย่าถามกันเพื่อน อย่าไปเล่นกับความรู้สึกใคร อาจจะมีจุดจบเหมือนมด หรืออาจจะมีจุดจบเหมือนหลายๆเรื่องที่ผ่านมากันเพื่อนเพื่อนๆเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วย ขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา อย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม